นี่พูดถึงเมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องว่า คน ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ใช่มนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เพราะว่ามีสติสัมปชัญญะไม่สมประกอบ เวลามาบวชในพระพุทธศาสนา จึงใช้ ปัญญาในทางไม่สมประกอบ ในการทำลาย เห็นไหมล่ะ อ้าวก็พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ห้ามเรียนเดรัจฉานวิชาใน ศาสนาเราโดยเด็ดขาด ถ้าเป็นพระเต็มบาทถ้าเป็นพระแท้จะกล้าหรือเอา หลวงพ่อจะถาม พ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ที่ มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์จะกล้าเหรอ นี่ผู้นำนะ ผู้นำประเทศกับผู้นำศาสนาก็ไม่ได้แตกต่างกันนะ ถ้าผู้นำประเทศ สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยสติสัมปชัญญะสมประกอบเป็นคนเต็มบาทหน่อยชาติก็จะเจริญ ผู้นำศาสนา นั่นเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นบุคคลที่เต็มบาทหน่อยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์หน่อยเป็นผู้นำศาสนา ศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงเหมือนพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ แต่ถ้าเรามีผู้นำแบบพระเทวทัต เห็นไหมล่ะเป็นพระไม่เต็มบาทแล้วเป็นยังไงล่ะ พระพุทธเจ้าก็ไม่บัญญัติ พระพุทธเจ้าก็ไม่รับพระเทวทัต นั่นน่ะพระเทวทัตเต้นขอพระพุทธเจ้าเพื่อควบคุมสงฆ์ พระพุทธเจ้าไม่อนุญาต เพราะเห็นเลยว่าพระ เทวทัตเป็นพระไม่เต็มบาท ลูกพอเข้าใจไหม แล้วทุกวันนี้ส่วนมากเป็นพระไม่เต็มบาทสิ ผมขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์นะผมจำเป็นต้องพูด บาสวิกาก็รับฟังด้วย ถ้าพระเต็มบาทจะมีความเคารพ ในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือเคารพมาตั้งแต่เป็น ฆราวาสญาติโยมแล้ว เป็นคนดีมาแล้ว พร้อมที่จะเข้าสู่คุณงามความดีที่สูงสุด ในการประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักคำสอนของพุทธศาสนา นี่แยกให้ถูกนะ ผมพูดเฉพาะพระพุทธศาสนา จะต้องปรับเนื้อปรับตัวใหม่ตั้งแต่เป็น อุบาสกอุบาสิกาอยู่โน่น รู้มีความเชื่อความเลื่อมใส ปรับเนื้อปรับตัวใหม่ได้เป็นคนดีแล้วปั๊บนั่นค่อยเข้าสู่บรรพชาอุปสมบท เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวนี้เราเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยอยู่ ถ้าพูดถึงในหลักคำสอนจริงๆเนี่ยต้องเข้าปฏิบัติตนอยู่ปริวาสกรรม จนพระผู้ที่ท่านสมบูรณ์ด้วยสติ ด้วยสมาธิด้วยปัญญา เป็นพระที่สมประกอบแล้ว เป็นจิตที่สว่างสบายจิตบริสุทธิ์แล้วเห็นชอบว่าสมควร ท่านจึงบวชให้ คือปรับเนื้อกับตัวใหม่เป็นคนดีแล้วจึงบวชให้ เลวๆซ้ำๆมาก็ตามก็ปรับเนื้อปรับตัวใหม่แล้วอยู่วัดวาอารามกับครูบาอาจารย์หลายปีแล้ว นิสัยใจคอที่เลวซ้ำๆเปลี่ยนไปแล้ว นั่นแหละ ครูบาอาจารย์จึงบรรพชาอุปสมบทให้ นี่พูดถึงตามหลักคำสอนที่แท้ ถ้าบุคคลคนนั้นไม่เปลี่ยนนิสัยเป็นนิสัยที่เลวซ้ำๆอยู่อุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์จะไม่บวชให้ แต่ทุกวันนี้เอามาบวชเลย ดีแล้วละดีแล้วละ จะได้บรรพชาอุปสมบท ของนั้นจะได้ละชั่วทำดีคนจะได้กราบได้ว่าแต่ที่ไหนได้ล่ะสิ่งอัปรีเต็มในจิตในใจนั่นมันสมองหมาหมายังไม่ถูกชะล้างออกไปอ่ะ พอบวชมา จากหมาธรรมดา ก็เลยเป็นมันสมองของหมาบ้าไปเลยอ่ะ พูดอะไรเขาก็ไม่กล้า อุบาสกเขาก็ไม่กล้าดิเพราะเขากลัวบาปนะ ก็เลยได้ช่องทางทำมาหากินของพวกอปรี ทำอะไรหลักทำหลักวินัยไปเลย อยากจะทำแล้วก็ทำไปอยากกินลาบแล้วก็กินไปอยากจะจับเงินจับทองจะจ่ายเงินทองก็ทากันทำไปเลยอ่ะ โดยอาศัยเล่ห์เหลี่ยมต่างๆคิดว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษเป็นผู้พิโส เป็นพระอริยบุคคลจะทำยังไงก็ไม่ผิด ตัวนั้นเป็นตัวเอาออกมาสอนอุบาสิกาอุบาสิกาเขาก็ยังไม่มีสติที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีปัญญาที่สมบูรณ์บริบูรณ์เขาก็เชื่อ เพราะก็ถือว่าเขาเป็นชาวพุทธ เห็นคนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง เห็นคนมาศรัทธามากๆเขาก็ไม่ได้สนใจสิ่งนั้นเพราะเขาก็ไม่รู้ เพราะเขายังไม่สามารถฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยให้มีสติที่สมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่ามหาสติ ธรรมดา ของบาสิกาเขาก็ย่อมที่จะเป็นไปตามโลกเพราะเป็นศรัทธาปุยนุ่น ใครว่าดีก็ก็ไปตามนั้น ใครว่าไม่ดีก็ไปตามนั้น เลยไม่ทราบเลยว่าดีเกิดขึ้นด้วยเหตุใดไม่ดีเกิดขึ้นด้วยเหตุใด เห็นไหมล่ะส่วนมากเราจะกราบพวกพระไม่เต็มบาตร ส่วนมากเราจะกราบพวกพระอัปรี ส่วนมากเราจะกราบพวกพระมหาโจรเนี่ย ค้นดูที่ ผมกราบขอขมาพระคุณอาจารย์พระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ด้วยนะ การทำสังฆนาแต่ละครั้งมีแต่พระอรหันต์ล้วนนะ นั่นแหละผู้ที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เป็นมหาสติมหาปัญญา มีจิตที่บริสุทธิ์พุทธผ่อง ทำสังคายนารักษาหลักธรรมหลักวินัย ไม่มีนี่ ที่จะให้ทำลายหลักธรรมหลักวินัยหรือหลบเลี่ยงด้วยเจตนาลามก มีในบัญญัติไหมล่ะ หรือพระพุทธเจ้าจะว่ายังไงมีในบัญญัติไหมล่ะ นั่นน่ะให้พระบวชมาเพื่อทำลายพระวินัย ให้พระบวชมาเพื่อหลบเลี่ยงหลักพระวินัย ด้วยเจตนาลามกจกกระเปด มันก็มีแต่อย่างนี้จะว่าไงอ่ะ อย่างนี้ส่วนมากก็เต็มโลกเต็มสงสารเพราะอยู่ทางโลกไม่ได้ พอบวชมาแล้วคนก็ไม่กล้ามาด่ามาทำลายดีแล้วดีแล้วก็มากราบมาไหว้ บวชได้ในพระพุทธศาสนาดีแล้วนะ หายากมากผู้ที่จะบวชในพระพุทธศาสนา ส่วนมากบวชไม่นานก็จะศึกขาลาเพศไปอันนี้บวชได้ก็สาธุนะอยู่ต่อไปนะ พอได้มีพระเฝ้าวัดวารามได้กราบได้ไหว้แต่ที่ไหนได้ หาชาติไม่ว่าเขาไม่เต็มบาท เขาไม่เต็มเต็ง จึงบวช อยู่ได้เพราะไม่มีความคิด ทางที่ดี เขาบอกก็บวชมาบวชไปอยู่อย่างนี้แหละเขามากราบมาไหว้เขาก็ได้เงินได้ทองในการใช้จ่ายก็เหมือน อาชีพหนึ่ง ไม่ได้มีความเชื่อความเลื่อมใสใดๆเห็นไหมสมัครเป็นอย่างนี้ ต่อไปในภายภาคหน้า เราจะเห็นศาสนาพุทธแยกเป็นหลายนิกาย นิกายต่างๆกำลังจะเกิดขึ้น เราก็เห็นเนี่ย เห็นไหมล่ะ นิกาย เดี๋ยวนี้มีกี่นิกายแล้ว ก็ยังมีหลายนิกายแล้วนะในพุทธศาสนา ต่อไปในภาคหน้าก็จะนี่ มีศาสนาใหม่หรือมีนิกายใหม่ที่ว่านิกายมหาโจรกับนิกายพระอปี <laughs> นิกายพระมหาโจร นิกายพระอปี นิกายอะไรก็แล้วแต่ที่จะตั้งกันไปมาเห็นไหมล่ะเพราะนิกายพวกนี้จะทำลายพระธรรมพระวินัยอย่างเดียว เอาหลักพระวินัยออกมา แล้วก็บอกว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ สามารถที่จะหลบหลีกหลบเลี่ยงได้นี้เลยคือนิกายอปีนิกายมหาโจรกำลังจะเต็มโลกเต็มสงสาร นี่ศาสนาพุทธที่เลิศประเสริฐที่สว่างสวัยมา 2,500 กว่าปีกำลังที่จะมืดบอดต่อไปมืดมนอนการต่อไป แต่พวกเราไม่เตรียมตัวรักษา เข้าหาครูบาอาจารย์ที่เป็นเถราพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ผู้ทรงธรรมทรงวินัย ร่วมด้วยกับองค์ท่าน เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ขับไล่พุทธศาสนานอกรีดนอกรอยออกจากพระพุทธศาสนา อย่าคิดว่าโอ้ยเราจะมีพระกราบพระไหว้แล้วโอ้ยเราก็กราบไหว้พระพุทธรูปที่ นั่นน่ะ ถึงจะไม่มีคำว่าพระพุทธรูป ไม่มีคำบัญญัติให้สร้างแต่พระพุทธรูปไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับเราเนี่ย ใช่ไหมล่ะ แต่เป็นพระ ไม่เต็มบาท บวชเข้ามาทำลายพระพุทธศาสนาอู้อันนี้เป็นพิษเป็นภัยกับเรา นั่นบางทีก็เสียลูกสาวก็มีบางทีก็เสียตัวให้กับพระก็มีก็เหมือนที่ฝากพูดมานี่เนี่ย แม่พี่เสียนพูดให้ฟัง แล้วก็เราลูกศิษย์ลูกหาทางด้านฝากพูดให้ฟัง แม่ไปจังหันเนี่ย แก่ๆเนี่ย เป็นเมียของหลวงพ่อนั้นหมดเลยอะ ต่างฝ่ายก็ต่างไม่กล้าพูด พูดขึ้นมาก็เขาเรียกว่าละอายตัวเอง ถ้าไม่ไปวัดก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่า กลัวว่าพระจะ หาเรื่อง แล้วก็บอกสิ่งที่เร็วๆซ้ำๆให้ผู้เป็นสามีฟัง ให้ลูกฟัง แล้วใครพูดให้หลวงปู่ฟังอ่ะเอ้าก็พูดมาอยู่วัดเรานี่แหละ พอเรื่องมันเปิดเผยขึ้นมา เจ้านี้ก็มีส่วนร่วมด้วย ผลสุดท้ายเป็นไง ก็ต้องยอมอ่ะก็ต้องไปจังหันจังเคนเขาอยู่ตลอด เวลาเขาต้องการเมื่อไหร่ก็ให้เขาไปเห็นไหมล่ะใครผิดใครถูกเอ้าใครไม่เต็มบาทใครไม่เต็มเต็งมองดูแล้วมันก็พอกันนะ นี่แหละศาสนาเสื่อมแบบนี้ไง เสื่อมเพราะกลุ่มที่ไม่เต็มบาทไม่เต็มเต็งเข้ามาบรรพชาอุปสมบทและเข้ามาในวัดวาอาราม นี่เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นแบบเนี้ย แล้วต่อไปในภาคหน้าไม่ต้องไปพูดถึงหรอก มันจะมีแค่นี้ต่อไปต่อไปหลักธรรมหลักวินัยก็จะจางหายมันควันบุหรี่ ก็เหลือแต่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองบั้นปลายสุดท้ายก็เหลือแต่ผ้าเหลืองมัดในข้อมือ มีลูกมีเมียทำไร่ไถนา เห็นไหมล่ะ ถ้าใครอยากไปทำบุญ ก็ไปทำบุญกับคนคนนั้นที่มีลูกมีเมียและมีผ้าเหลืองมัดในข้อมือ มีบัญญัติไว้ อันนี้ก็เป็นแล้วเนี่ย ถึงพุทธกาล 2,500 กว่าปีนี่ ผู้มีสติกำลังปัญญาก็ย่อมที่จะมีอยู่ลูกนั่นหลวงปู่ว่านั่นมันยังไม่ได้เสื่อมสลายหายสิ้นไปหรอก เราพร้อมหรือยังที่จะรวมตัวกันเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนา นั่นน่ะ